ความเริ่มคลี่คลายบ้างแล้วว่ามือปืนนามว่าโปรยหรือทองโปรยคนนี้เป็นคนสำคัญอยู่มากเห็นได้ว่าการต่อสู้ระหว่างสามต่อหนึ่งฝ่ายสามกลายเป็นหมูไปฝ่ายหนึ่งถือเอาดับไปแล้วอีกสองยังซมซานแต่ตัวเขาก็โดนเข้างอมไปทั้งตัวเหมือนกันก็เป็นเรื่องธรรมดาของการสาดน้ำรดกันยากจะรอดการเปียกไม่มากก็น้อยไปได้อย่างไรก็ดีมือปืนทั้งสองฝ่ายก็เป็นคนมาพักอยู่ในละแวกที่เต็มไปด้วยกลุ่มอันธพาลพวกเดียวกันเหตุไฉนจึงเกิดกัดกันได้เหตุที่จริงมันไม่ใช่เรื่องอะไรของเขาหรือของนายปางแต่ความระแวงของปางทำให้เขามีความรู้สึกทำนองเดียวกันว่าชายคนนี้มาจากกรุงเทพมีอาวุธเครื่องประกอบทันสมัยป่าอันเป็นถิ่นของเคียมไม่ใช่สถานที่พักตากอากาศหรือน่าอยู่เพื่อหาความสุขสบายตรงกันข้ามกลับเป็นอาณาจักรที่พวกโจรต่างสารทิศหลั่งไหลกันหลบมือกฎหมายเข้ามาใครก็ตามเมื่อเข้ามาอยู่ในบริเวณซึ่งเคยเป็นโรงเลื่อยเถื่อนของเฒ่าแก่อุ่นมาแล้วเป็นอันแน่ใจได้ว่าเขาต้องเป็นพวกเฒ่าแก่อุ่นสมานหรือไม่ก็นายเคียมอย่างน้อยบุคคลประเภทนี้ไม่ควรมองข้ามไปเสียยิ่งเมื่อมาจากกรุงเทพด้วยแล้วก็น่าสนใจมากกว่าธรรมดาหน่อยหนึ่งทุกวันนี้ใช่ว่าเขาฝ่ายสายฟ้ากับพวกพ้องทั้งหมดของเฒ่าแก่อุ่นอยู่กันแบบต่างคนต่างอยู่คอยระวังแต่ไม่ยอมให้ใครลอบกัดได้แต่แท้จริงทุกวันนี้ต่างคอยจ้องหาทางหักโค่นกันแบบไม่ยอมให้มีพระสุธาอาศัยกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้ใดทั้งสิ้นหากมีช่องว่างที่ยังความชิบหายวายป่วงให้แก่ฝ่ายนั้นแล้วสิงหราชก็ดีพวกสายฟ้าก็ดีมีความปรารถนาเป็นยิ่งนัก ต่อจากนั้นสิงหราชผู้เจนป่าละแวกนั้นก็สั่งเสียกลั่นให้ทำงานแทนตนทุกอย่างแล้วกะไว้ว่าจะออกเดินทางเข้าโพงเงินให้ถึงที่นั่นเวลาพลบค่ำเพื่อจะได้พบกับพวกพ้องที่ห่างเหินกันไปพักหนึ่งเพื่อจะได้ความละเอียดคืบหน้าต่อไป เหตุการณ์ที่เป็นส่วนเร่งเร้าให้น้ำอบผู้อวบอัดต้องลำบากยากใจในเรื่องของพี่และเรื่องของพ่อก็คือข่าวที่ปรากฏในหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์ที่ส่งมาจากจังหวัดเป็นเรื่องเกี่ยวกับพ่อและเอื้อยกับคนร้ายที่ยิงพี่สาวของน้ำอบข่าวมีว่าคนขับรถแท็กซี่เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่แล้วให้การซัดทอดถึงมือปืนระบุว่ามือปืนชื่อนายทองโปรยนามสกุลไม่ทราบคนขับรถยอมรับว่าเขากับนายทองโปรยคนนี้รู้จักชอบพอกันมานานแล้วทองโปรยเป็นนักเลงใหญ่คนหนึ่งคืนเกิดเหตุเขาไม่ทราบเรื่องมาก่อนนายทองโปรยเรียกรถเขาไปใช้แล้วให้ขับเข้าไปในเขตบ้านพักอาศัยของสิงหราชสรเดชเขาทราบว่าจะมีการลอบยิงกันก็นาทีสุดท้ายแต่ไม่อาจขัดขืนได้เพราะนายทองโปรยขู่จะเอาชีวิตเขานายทองโปรยมีอาวุธปืนยาวติดกล้องและปืนสั้นอีกกระบอกหนึ่งเขาทราบถึงจิตใจอันเหี้ยมโหดของนายทองโปรยดีจึงไม่กล้าขัดขืน รายละเอียดทุกอย่างที่คนขับแท็กซี่แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบนั้นตรงข้อเท็จจริงทุกประการแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังควบคุมตัวคนขับแท็กซี่ไว้หนังสือพิมพ์ฉบับนั้นเสนอว่าจะรายงานข่าวคืบหน้าต่อไป ไม่มีใครที่มีสติปัญญาวิเศษกระทั่งมองเห็นหรือเชื่อว่าที่มาของข่าวนั้นคือแผนที่นายโปรยอาจเห็นว่าฉลาดแต่มันก็กลายเป็นแผนโง่ที่โปรยพยายามหาเคราะห์ร้ายใส่ตัวมากกว่าแต่อย่างไรก็ตามน้ำจิตน้ำใจเสือของเขาได้ประโยชน์อย่างหนึ่งคือช่วยไม่ให้ลูกน้องต้องพลอยรับเคราะห์กรรมไปด้วยโดยพินิจพิเคราะห์ทะลุปุโปร่งแล้วเจ้าลูกสมุนคนขับแท็กซี่ไม่มีทางเอาตัวรอดไปได้พยานรู้เห็นปากตรอกมีจำนวนมากฝ่ายไล่กวดตามออกมาคงจำอะไรได้ไม่มากก็น้อยยิ่งกว่านั้นยังอุตส่าห์สร้างตำหนิให้กับรถด้วยการฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้าช้าหรือเร็วเท่านั้นที่เจ้าหน้าที่จะตามไปลากตัวเจ้าแดงคนขับวิสัยหนุ่มเมื่อเมียสาวและสวยไม่มีวันหลบตำรวจได้นานวันเมื่อถูกจับได้ก็ต้องสารภาพเพราะไม่มีทางอื่นใดนอกจากเห็นว่าการสารภาพเท่ากับบรรเทาโทษที่ตนจะพึงได้รับ โปรยก็หนีภาวะการถูกซัดทอดไปไม่พ้นแน่โปรยนักเลงใหญ่ใจถึงเห็นว่าไม่ควรที่ลูกน้องจะได้รับเคราะห์กรรมถึงขนาดนั้นการเข้าหาเจ้าหน้าที่มีทางรอดคุกรอดตารางได้ก็นับว่าเขาได้ทำในส่วนที่ดีในแบบของโจรตามสมควร ข่าวนี้ชัดเจนแล้วว่านายโปรยคนเดียวเป็นผู้กำความลับไว้หมดวันใดตำรวจคว้าตัวนายโปรยได้วันนั้นเถ้าแก่อุ่นดิ้นไม่หลุดในเมื่อผู้ถูกยิงคือเอื้อยเอื้อยเป็นเมียสถานสายฟ้าเอื้อยเป็นบุตรสาวเถ้าแก่อุ่นมือปืนจะสารภาพว่าคนยิงผิดพลาดไปเอื้อยจึงรับเคราะห์แทนสิ่งแวดล้อมสารพัดอย่างก็จะช่วยให้ประตูคุกเปิดลาต้อนรับเถ้าแก่อุ่นน้องใหม่จะช้าหรือเร็วหรือว่ามีเคราะห์กรรมอื่นใดเข้าแทรกแซงเพิ่มเติมก็เป็นเรื่องบอกกันไม่ได้ แม้ว่าจะชิงชังความประพฤติอันเลวร้ายของพ่อสักเพียงใดลูกสาวน้อยของเถ้าแก่อุ่นก็ยังเป็นลูกสาวอยู่เพียงนั่นเองเมื่อเห็นเงาแห่งกรรมกำลังจะเล่นงานพ่อถึงขั้นร้ายกาจน้ำอบก็เล่าร้อนใจนักพี่ชายสำทับว่า ทุกอย่างตรงความจริงที่เจ้าโปรยมันขู่เรามันไม่กลัวคุกกลัวตารางเรื่องนี้น้ำอบต้องเข้าใจพี่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยพ่อไปก่อเรื่องด้วยตัวพ่อเองที่กรุงเทพแล้วพ่อก็ส่งมันมาให้เราไอ้เราก็ทำอะไรไม่ถูกสั่งมาจัดการเก็บมันเสียเรื่องจะได้ยุติที่หลุมศพมันพี่ก็ทำตามคำสั่งเพราะเห็นว่าทุกอย่างคงเป็นเช่นนั้นเพื่อไม่ให้พ่อเดือดร้อนวันข้างหน้าแต่ไอ้คนของเราที่จัดว่ามือเยี่ยมใจเหี้ยมกับเสียท่ามันมันก็น่าเป็นเรื่องที่สมานต้องเอาใจใส่เพราะเป็นเจ้าของถิ่นแต่สมานเวลาเนี่ยก็ทำท่าจะเป็นเบี้ยบนเราก็ต้องเอาทั้งปลอบทั้งขู่จึงจะได้ นี่เองที่ทำให้น้ำอบรีบเร่งเดินทางไปบ้านสมานพร้อมหน่วยคุ้มกันของพี่ชายตามสมควร ข่าวเดียวกันในหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์ชื่อเดียวกันได้เข้าไปวางอยู่บนโต๊ะในห้องของลูกสาวโทนแห่งสกุลสายฟ้าเมื่ออ่านละเอียดจนไม่มีอะไรจะอ่านแล้วแสงจันทร์เก็บหนังสือพิมพ์ไว้เพื่อให้สิงหราชได้อ่านเมื่อเขากลับออกมาจากดง น้ำอบจัดว่าเป็นลูกสาวที่พยศจัดที่สุดของเถ้าแก่อุ่นและดูเหมือนเป็นลูกสาวที่พ่อออกจะตามใจจะเป็นด้วยรักหรือรำคาญอย่างใดอย่างหนึ่งที่เห็นว่าจะบังคับด้วยอำนาจก็เข้าแบบว่าตีก็ตายเปล่า ความรั้นหัวดื้อถือดีโผงผางไม่กลัวใครทำให้การเดินทางจากบ้านสมิงไปโพเงินนั้นเต็มไปด้วยใจอันเข้มแข็งไม่หวาดกลัวอันตรายชนิดใด ใครก็ตามที่มีส่วนให้ชวนสะดุดตาสะดุดใจสักหน่อยไปมาหาสู่สมานแล้วสายลับสายไม่ลับทั้งหลายของฝ่ายที่ทำอะไรทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็มองตาเป็นมันแล้วผู้ส่งข่าวจะส่งกันเป็นทอดๆประเดี๋ยวเดียวก็เข้ากองบัญชาการของผู้ใหญ่บ้านคนใหม่และอีกฝ่ายหนึ่งก็เข้าถึงเจ้าหน้าที่ที่ส่งไปประจำที่นั่นโดยตรง สาวสวยรูปร่างอวบอัดสวมเสื้อกางเกงลายฉูดฉาดรัดตึงแทบเนื้อระเบิดออกเป็นชิ้นๆเป็นเป้าสายตาไม่ว่าจะเป็นสายตาบุคคลที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับความเป็นความตายของใครหรือพวกที่ไม่เกี่ยวพวกหนุ่มๆดูดปากเปียวๆเมื่อเห็นเจ้าหล่อนกระโดดลงจากจี๊ปทักทายคนรู้จักอย่างร่าเริง แม่โว้ย เจ้าหนุ่มหน้าเหมือนหนูผีแต่ผมเยิ้มไปด้วยน้ำมันคลางคลอก ถ้าลอกเอาเสื้อผ้าออกนะแม่มันน่าดู วิว อีกคนบรรยายเสียงเบาสงบเสงี่ยม นั่นลูกสาวเถ้าแก่อุ่นฮะ ทั้งที่บ้านโพเงินเป็นอิสระจากอำนาจบาตรใหญ่ของคนเถื่อนมาแล้วก็ตามแต่กระนั้นคำว่าลูกสาวเถ้าแก่อุ่นก็ทำให้คอหอยเสียววาบความเหี้ยมโหดยังไม่หมดเงาความหวาดหวั่นที่เคยชินกันมาช้านานก็ไม่หมดไปจากจิตใจคนเหล่านั้นได้ง่ายๆอาการที่ทำท่าจะเป่าปากดังผิดปกติท่าทางที่งัดมาจากจอภาพยนตร์ขายยาก็กลับเปลี่ยนแปลงไปในทันทีทันใด ม้าใช้ของสมานที่เตะๆอยู่นอกบ้านเห็นจี๊ปเถ้าแก่อุ่นและลูกสาวคนงามของพยัคฆ์เฒ่าแห่งบ้านสมิงก็ห่อสโลงปิวเข้าไปรายงานให้เจ้านายทราบสมานซึ่งมีความสบายใจอยู่กับบ้านอยู่ในชุดเบาอารมณ์คือนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวหลังจากได้ทราบว่าใครเป็นใครแน่ก็ตะกายขึ้นบันไดบ้านอย่างรวดเร็วพริบตาเดียวเขาก็อยู่ในสภาพพระสังคือกางเกงฝรั่งอย่างดีเสื้อฮาวายสีทันสมัยนิยมของบาทวิถีในกรุงเทพผมเป็นมันครับน้ำอบอย่างดีกลิ่นฉูดฉาดแสดงให้สาวเจ้าเห็นเสียหน่อยว่าชีวิตธรรมดาธรรมดาอยู่ในบ้านเดินไปเดินมาก็ยังหล่อเหลาประณีตควรได้รับความนิยมใส่ใจ ขณะเดียวกันบรรดาสาวสนมทั้งปวงวิ่งกันให้พลานจัดเข้าของที่ละเกะละกะให้เข้าที่หน้าต่างข้างบนเปิดสว่างเพื่อให้เจ้าหล่อนได้เห็นว่าบ้านนี้น่าอยู่ชวนให้อยากมาเป็นเจ้าของบ้านความปั่นป่วนชุลมุนวุ่นวายช่วยให้ทุกอย่างพรักพร้อมในเวลารวดเร็ว แล้วรถจี๊ปเถ้าแก่อุ่นก็พาลูกสุดท้องมาจอดที่ประตูสังกะสีหลังจากแวะพบคุยคนรู้จักพักใหญ่พลันคนที่อยู่หน้าประตูก็บรรจงเปิดไม่ให้เกิดเสียงดังเมื่อเปิดเรียบร้อยดีก็ยืนหลังค่อมสงบเสงี่ยมประสานมือไว้ข้างหน้าทำตาปริบๆอันเป็นส่วนหนึ่งที่ระบุถึงความเคารพและเกรงขามรถคันนั้นแล่นปาดเข้ามาพอเบรกฝุ่นดินก็ตลบตัวมันเองเป็นก้อนคลุ้งแสดงว่าโชเฟอร์ของพยัคฆ์เฒ่ามีความชำนาญในการขับมาก สวัสดีอย่างยิ่งสวัสดีเหลือเกินสมานร้องลั่นด้วยความเต็มตื้นไม่เห็นดวงหน้าอันผ่องนวลของน้ำอบ ครั้นน้ำอบกระโดดลงจากรถยืนให้เห็นรูปโฉมเต็มตาสมานก็คอแห้งผากติดหมัดขึ้นมาทันทีเกือบก้าวขาไม่ออกผู้หญิงอะไรรูปร่างเจ็บปวดอย่างนี้อกหรือก็ปานนั้นเอวหรือก็ปานนั้นแม้จะอวบสักหน่อยแต่ก็เหลือร้ายส่วนอื่นแล้วก็เช้งวับเขาแทบลากเลือดตายด้วยอารมณ์ทะยานอยากได้เป็นเจ้าของ สวัสดีพี่หมานเสียงเจ้าเจ้ยร้องทักเขากลากเข้าหาหล่อน สวัสดีมหาศาลฉันดีใจสุดสติเลยที่น้ำอบมาเยี่ยมที่นี่ แซมกวยเขาไม่สบายจำเป็นที่ฉันต้องมาแทนเชิญขึ้นข้างบนก่อนเสียใจนักที่ได้ข่าวว่าแซมไม่สบายเอาเถอะเชิญขึ้นข้างบนก่อน เขาให้หล่อนเดินหน้าเขาตามหลังเพื่อจะพิชมด้านหลังให้ถนัดตานั่นเป็นเหตุที่เขาต้องถอนใจเฮือกติดกันไม่เป็นจังหวะความวุ่นวายของสมานทำให้น้ำอบรู้ว่ามันเกิดจากอะไรใจก็คิดด้วยอารมณ์ขนองว่าประเดี๋ยวเถอะแม้จะปั่นให้แม่งดิ้นเลยทีเดียวคิดได้ดังนั้นส่วนตะโพกก็เริ่มไหวแกว่งโยกย้ายไปมาผิดปกติให้ทัศนาอย่างเพลิดเพลินกระทั่งร่างหล่อนหลุดพ้นบันไดขึ้นสู่ห้องอันกว้างใหญ่ที่ประดับประดาอย่างงดงามลุงลังตามวิสัยนิยมของผู้มีห้องรับแขกซึ่งไม่เคยใช้มากกว่าใต้ถุน พอน้ำอบนั่งลงความฟิตของสแลกอันทันสมัยที่สุดทำให้เกิดปัญหาที่สมานต้องพยายามคิดว่ากางเกงแบบนี้เสียเวลาถอดกี่นาทีมันรัดเสียยังกระถุงตีน แซมกวยเขาป่วยสงสัยมาเลเรียจะเล่นงานเอาแม้เขายังชั่วก็ยังไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง ให้กินกาลิดอนหรือเปล่าสมานปล่อยภูมิน้ำอบเอียงคออย่างสงสัยเพราะยาที่บ้านจัดว่าเป็นยาชั้นดีมีหลายชนิดแต่ที่สมานเอ่ยนามนี้ยังไม่เคยได้ยิน ยาอะไรหล่อนถาม กาลิดอนเขายืนยันเกิดมาไม่เคยได้ยินยาพันนี้เขาว่าเป็นยาใหม่กินปุ๊บหายปั๊บไม่ตายปั๊บเหรอ <laughs> น้ำอบไม่เห็นสนุกจึงควักจดหมายออกจากอกเสื้ออันสะพรั่งดุเดือดให้สมานสมานเอื้อมมืออันสั่นไปรับพร้อมกลืนน้ำลายพลางคิดในใจหากจูบจดหมายนี้เสียก่อนเพราะมันอยู่ในที่ที่ตนอยากเข้าไปอยู่แทนมันจะเป็นการแสดงความห้าแต้มหรือจะเกิดผลดีเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความรักอันซาบซึ้งพร้อมจงรักภักดีแบบที่ว่าแทบจูบพื้นดินทุกแห่งที่เจ้าหล่อนเหยียบย่างไปแต่ยังก่อนจะเสียท่า น้ำอบพูดต่อ ความตื้นลึกหนาบางอะไรน้ำอบไม่ทราบแซมกวยของเราเขาว่าเขาเขียนมาโดยละเอียดแล้วพี่หมานยังอยากเป็นทองแผ่นเดียวกับเราก็เร่งคิดและรีบทำเถอะฮะเขาร้องเสียงหลง เรามันต้องกอดคอกันตายยิ่งกว่าอื่นใดยิ่งกว่าทองแผ่นเดียวฉันยอมทุกอย่างขอแต่ให้ใครที่เห็นกับความจงรักของฉันมีค่ามากกว่าทองเถอะว่าเข้าทีหล่อนชมงั้นก็รีบอ่านความในหนังสือนะสิก่อนเดี๋ยวเขาจีบต่อถ้าเรามีเมียฉลาดอย่างนี้กูจะนอนกอดไม่กินข้าวกินปลาหรือแม่งเอ้ยสมานงุมงำอยู่ในคอว่าอะไรนะพี่หมานเปล่าเขาตอบทันควันแล้วก็ฉีกจดหมายอ่านความในจดหมายนั้นระบุถึงข้อเสียหายในการดำเนินการผิดพลาดของมือปืนความสำคัญที่สุดหลังพรรณนาถึงความยุ่งยากลำบากใจและเป็นอันตรายแล้วแล้วก็เขียนมาว่า การกระทำของเราพลาดอย่างน่าเสียดายน่าจะคิดได้ว่าคนของเราอวดดีชะล่าใจคิดว่าตัวเก่งแต่ความจริงไม่คิดถึงฝีมือคนอื่นว่ามันอาจเก่งเท่าตัวหรือเก่งกว่าตัวเราเดี๋ยวนี้ก็เห็นแล้วว่าเจ้าหมอโปรยมันเก่งเพียงไหนสามต่อหนึ่งยังเอาไม่อยู่ทีนี้จะเล่าให้ฟังว่าจะเกิดผลร้ายอย่างไรหากมันไม่ตายโปรยจะคิดว่าเราหลอกมันเอามันมาเก็บเสียความเจ็บแค้นของมันจะทำให้มันผูกพยาบาทเราพ่อพวกเราจะได้รับความเดือดร้อนเพิ่มขึ้นอีกเพราะใครก็ตามที่ยิงมันมันจะเป็นคนอื่นไปไม่ได้นอกจากคนของเราเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้มันหายเข้าใจผิดแล้วคิดเล่นงานมันทีหลังวิธีก็คือหาคนไปสังหารเจ้าชายกับคนที่เหลืออยู่เสียให้สิ้นแล้วเมื่อตามหาตัวเจ้าโปรยได้ก็บอกมันว่าพวกเจ้าชายคิดว่าโปรยเป็นสายลับมาสืบหาเรื่องผิดร้ายของมันเจ้าชายเป็นคนร้ายที่ตำรวจกำลังตามล่าตัวเราทราบความและส่งมือปืนเราไปสังหารเจ้าชายเสียเท่านี้เจ้าโปรยคงคลายความเข้าใจผิดไปได้แล้วก็หมดเจ้าชายกับพวกมันไปเพราะทุกวันนี้คนคนนี้ก็ยังหาความเดือดร้อนใจสารพัดอย่างมาให้สำยังกุมความลับพวกเราไว้ถ้ามันตายความลับก็เป็นความลับต่อไปตัวเราเนี่ยอยากจะมาแต่มันป่วยสมานกับเรายังจะคบหาสมาคมกันต่อไปอย่างยิ่งมิตรยิ่งญาติอย่าได้นอนใจจัดการเสียเดี๋ยวนี้เจ้าชายนั้นยิงมันไม่ยากเพราะมันนอนเจ็บรอกระสุนปืนเราอยู่แล้วเห็นไม่เป็นการลำบากเท่าส่งมันไปยิงไอ้โปรย สมานอ่านความสำคัญจบก็ทำท่าว่าคิดลำบากยุ่งยากใจขมวดหัวคิ้ว เขาว่ามันยังไงแซมกวยนะแล้วพี่หมานพอทำได้ไหมมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เอาเถอะเพื่อเห็นแก่แซมเพื่อเห็นแก่น้องน้ำอบสมานต้องพยายามทำให้ได้ มาแล้วหล่อนคำรามอยู่ในคอมาไอ้รูปนี้แล้วแต่หล่อนก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เสียเอาการเอางานต่อ อ่านความในจดหมายจบแล้วนะเรียบร้อยแล้วพี่หมานจำความได้ไหมได้จ้ะงั้นเผาจดหมายเดี๋ยวนี้เลยสมานหน้าตื่นเอาทำไมล่ะความในจดหมายต้องเป็นความลับฉันเองยังไม่รู้เลยแซมกวยเขาเขียนมาว่าอย่างไรถ้าเก็บจดหมายไว้ไม่เป็นความลับคนอื่นเห็นเขาก็ต้องเดือดร้อนสิให้ตายเขาร้องด้วยความดานใจนี่ด่าฉันเหรอหล่อนถามท่าทางขึงขังเปล่าจ้าก็ฉันได้ยินนี่สมานแทบพนมมือไว้ให้เป็นที่เข้าใจว่าเขาไม่มีเจตนาเช่นนั้นเลยพางพูดเสียงสั่น ฉันฉันจะไม่ได้ด่าน้ำอบหรอกฉันลองทักด้วยความตื่นเต้นว่าให้ตายสิเราคิดอยากพูดอะไรต่อไปว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนสวยงามอย่างนี้แล้วก็ฉลาดอย่างนี้อ๋อ เพราะที่น้องน้ำอบพูดมามันเป็นความจริงทุกอย่างความในจดหมายนี้เป็นความลับเรื่องคอขาดบาดตายเก็บเอาไว้อาจเป็นการเดือดร้อนกับเราทั้งสองฝ่ายถ้าพี่หมานจำความได้แล้วก็เผาเสร็จเดี๋ยวนี้เลยเสียงน้ำอบเฉียบขาดสมานผีผามหาไม้ขีดไฟทั่วทุกกระเป๋าแต่ความจริงมันวางอยู่บนโต๊ะน้ำอบเป็นคนหยิบให้ เขาจัดการเผาต่อหน้าหล่อนจดหมายร้ายเหล่านั้นก็กลายเป็นเถ้าถ่านให้น้ำอบเห็นประจักษ์ตา แซมกวยเขาสั่งมาว่าเท่าที่ขอร้องในจดหมายนั้นขอให้พี่หมานตอบมากับฉันด้วยว่าจะทำได้ไหม ยากหน่อยเขาทำกระบิดกระบวนพี่หมานน้ำอบเริ่มเล่นกล คนอย่างฉันเป็นคนตรงไปตรงมาใจร้อนไม่อยากเห็นใครทำอะไรอืดอาดไม่ว่าบทรักบทโศกความสำคัญมันอยู่ที่ว่าทำได้หรือไม่ฉันอยากแช่มชื่นตื่นตาตื่นใจเหมือนกัน สำนวนหรือก็หยดย้อยดีเขาชมเจ้าหล่อนในใจแล้วทำท่าขึงขังตอบอย่างหนักแน่นถ้าเป็นเรื่องคนอื่นหรือหากแซมเขาสั่งด้วยคนอื่นมาแทนน้องน้ำอบแล้วก็ฉันคงตอบไม่ได้ทันทีทันควันแต่คำตอบอย่างเด็ดขาดฉันว่าทำได้ต้องทำได้และเร็วที่สุดด้วยขอให้ทราบเพื่อน้องน้ำอบคนเดียวนะจ๊ะ หวานดีนะหล่อนแย้มยิ้มตาหวานฉ่ำก็เพราะน้องน้ำอบคนเดียวแท้ๆว่าเขานั่น <laughs> หล่อนหัวเราะกึกด้วยความเวทนาแล้วลุกขึ้นเดินไปตามความกว้างของห้องรับแขกจากระเบียงสุดตัวบ้านสมานนั่งตัวแข็งอยู่กับที่เขาชอบความกระเพื่อมของส่วนบนด้านหน้าของหล่อนเท่ากับความรันจวนส่วนล่างด้านหลังมันกระเพื่อมมันเต้นมันอัดแน่นพับผ่าเขาคำรามในอกเดี๋ยวพอปั้มแม่งกลางวันแสกๆซะเลยพี่หมานหล่อนเรียกจ๋าเขาขาน บ้านนี้ใหญ่เอาการสบายด้วยสินะคะอารมณ์น้ำอบเริ่มขนองแล้ว โอ้ยมันยังเล็กฉันว่าพอแต่งงานจะรื้อมันทิ้งแล้วปลูกใหม่ถ้าไม่ได้เป็นตึกจะให้เป็นไม้สักทั้งหลังเอาให้ใหญ่กว่านี้ขนาดว่าเดินรอบบ้านให้เมื่อยน้องน้ำอบเห็นเป็นไงฉันชอบกรุงเทพชอบบ้านกรุงเทพชอบรถยนต์เก๋งความคิดเห็นเราคงไม่ลงรอยกันตรงใจฉันเปรียบเขาร้องเอ้าตรงยังไงหล่อนยิ้มแฉ่งก็ฉันว่าจะขายนาสักสามสี่ร้อยไร่แล้วไปปลูกบ้านกรุงเทพอีกหลังซื้อรถยนต์เก๋งเข้าสักหลังเขาเรียกคันหนึ่งหล่อนสอนเอ้ารถเรียกหลังเรียกคันเหรอแล้วแต่คันหนึ่งก็ได้เอ้าเวลาเราอยากมาตากอากาศเวลาเราเบื่อเราก็ไปฉายกันที่กรุงเทพพี่หมานจ๋าเขาส่งเสียงอ่อนเสียงหวาน พี่หมานมีเมียน้อยกี่คนให้ลากเลือดลงแดงอะไรวะ คำว่าลากเลือดลงแดงเป็นคำสาบานของเขาที่ให้เจ้าหล่อนแต่คำว่าอะไรวะเนื่องมาแต่เห็นสมุนเอกเขามาลับๆล่อๆอยู่ที่ประตูหลัง ว่าอะไรฉันพี่หมานเอ้ยเปล่าจ้ะไอ้เหี้ยนั่นโผล่หน้าเข้ามาให้ฉันถีบหน้ามันสักหน่อยเถอะว่าแล้วเขาก็ปรีไปหาคนเคราะห์ร้ายที่ยกมือบังหน้าเอาไว้ก่อนแล้ว เปล่าเปล่าพี่หมานในเคียมมาหาเขาว่ามีธุระด่วนอย่าไปทำอะไรเขาเลยพี่หมานมีแขกมาหาก็ลงไปพบเขาเสียหน่อยสิ สมุนเอกเลยรอดอาญาดังที่สมานประกาศไว้อย่างหวุดหวิดสมานลงบันไดหลังไปหานายเคียมด้วยอารมณ์อันไม่สู้ดีอยากเตะหน้านายเคียมเสียด้วยซ้ำไปเพราะเสือกมาเอาเวลานี้ เคียมเดินวนเวียนอยู่ข้างล่างพอเห็นสมานเขาก็ปรีเข้าใส่ได้การเคียมว่าได้เหี้ยอะไรกันดูโน่นก่อนเคียมชี้มือให้ดูเขามองตามไปเห็นสมุนหน่วยคุ้มกันของลูกสาวน้อยเท่าแก่อุ่นกำลังนั่งโจ้เหล้าชนิดค่อนข้างดีกับแก้มเป็นวงพร้อมสมุนนายเคียมและสมาน แล้วมันเสือกเกี่ยวอะไรกับฉันเย็นใจเถอะพ่อพักเดียวไอ้พวกนั้นเมาดิ้นฉันสั่งคนฉันวางยาเบื่อมันหลับขนาดครึ่งวันจะได้ชิบหายกันสมานร้องเบาๆด้วยความไม่เข้าใจเขียมจับข้อมือสมานไว้พลางมองตาพร้อมพูดอย่างตำหนิ ช่างไม่เข้าใจอะไรเลยคิดหรือเปล่าหมูมาถึงปากปล่อยให้หลุดหรือไงสมานอ้าปากค้างหมายความว่าเขียมถอนใจแล้วพูดอย่างเด็ดขาด ตั้งแต่พี่สาวเขาเราก็พลาดมาทีหนึ่งแล้วทั้งที่มั่นกันยังไม่ได้กินคราวนี้จะปล่อยหลุดมืออีกหรือไงเก่งให้ดีหากไอ้พวกนั้นหลับดำเนินการขั้นเด็ดขาดทันทีต้องให้ได้เอาเป็นเมียให้ได้ขอให้มันเป็นกักไว้สักสองสามวันพอให้มันเฉาโฉไปทั้งบางเสร็จแล้วก็ได้เป็นลูกเขยเถ้าแก่อุ่น หน้าสมานแดงก่ำตายโหงฉันไม่เคยคิดเลยเขียมเขียมเป็นเพื่อนที่ดีของฉันเหลือเกินช่วยฉันทุกอย่างอย่าลืมว่าหากทำคนเดียวไม่สำเร็จเดี๋ยวฉันรีบขึ้นไปช่วยจับมัดให้ทุกอย่างเรียบร้อยเอาเอาเลย สมานคำรามในคอ